ขั้นตอนการขอกู้ยืมเงินสำหรับผู้กู้ยืมรายเก่าเลื่อนชั้นปี หรือรายเก่าต่อเนื่องมข.ในขั้นตอนแรกให้ผู้กู้ยืมเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของกยศมข.ทางด้านซ้ายมือจะมีเมนูสำหรับผู้กู้ยืมรายเก่าอยู่ จากนั้นไปที่หน้าเว็บไซต์ของระบบกู้ยืมเงิน โดยคลิกที่เมนูทางด้านซ้ายมือเพื่อเข้าสู่ระบบ หรือถ้าใครยังไม่เคยใช้งานก็ให้ลงทะเบียนผู้ใช้งานใหม่ก่อนนะคะ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบแล้ว จะพบกับหน้าต่างข้อมูลผู้กู้ยืม ในส่วนนี้ หากผู้กู้ทำการเว้นกู้แล้วกลับมากู้ใหม่ในปีนี้ จะต้องกรอกข้อมูลใหม่ หรือในกรณีที่ผู้กู้อยากแก้ไขข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน สามารถคลิกที่ปุ่มแก้ไขข้อมูลได้เลย ต่อไปคลิกที่เมนูส่งเอกสาร โดยจะมีชนิดเอกสาร 2 อย่าง คือ บันทึกกิจกรรมจิตอาสา และหนังสือรับรองรายได้ครอบครัว ให้ผู้กู้เลือกชนิดของเอกสาร และ upload file เอกสารได้เลย แต่อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องและความชัดเจนด้วยนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบเอกสาร แนะนำให้ผู้กู้เข้ามาตรวจสอบสถานะของเอกสารบ่อยๆด้วยนะคะ หากเอกสารของผู้กู้สมบูรณ์ จะถือว่าคุณสมบัติครบถ้วน และให้รอประกาศรายชื่อในระบบ DSL แต่หากเอกสารของผู้กู้ไม่ถูกต้อง ให้แก้ไขเอกสารให้เรียบร้อยตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ